คุณรู้หรือเปล่าครับว่ายางที่คุณใช้อยู่นะครับผม รับความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่และบรรทุกได้กี่กิโลนะครับผมมาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับผมตามผมมาเลยครับ หลายๆคนนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะครับผมบางคนก็คำนึงถึงสภาพการขับขี่เนาะแต่ก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่คงจะดูเรื่องราคาเป็นหลัก เน้นราคาถูกสบายกระเป๋านะครับแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่ายางแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับแต่ละสเปคมี ข้อจำกัดในการใช้งานที่ต่างกันออกไปนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสเปคแก้มยางขอบยางขนาดนะครับมีเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับอย่างรถคันนี้ที่ผมเอามารีวิวให้ดูนะสเปคยางนะครับเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับสองหกห้า หกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด รู้เนาะสเปคขอบสเปคแก้มสเปคหน้ากว้างนะครับผมแต่นะครับ ให้ดูถัดมานะครับอย่างคันนี้จะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง ที มันบ่งบอกถึงอะไร หนึ่งหนึ่งสอง นะครับจะเป็นมาตรวัดน้ำหนักนั่นเองนะครับซึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง เทียบได้กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับผมต่อยางหนึ่งเส้นเพราะฉะนั้นคันนี้ใช้ยางสี่เส้นคูณสี่เข้าไปนะครับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเท่ากับคันนี้นะครับรองรับน้ำหนักยางสี่เส้นรับได้ถึงเกือบ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมนะน้ำหนักรถก็ประมาณตันสองตันใช่ไหมแปลว่าบรรทุกได้หนักเพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะครับผมส่วนตัว T ที่เห็นอยู่ทางด้านท้ายเนี่ยนะครับเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับผมตัว T นะครับผมรองรับความเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะซึ่งมันจะมีตัวอื่นเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกไว้ให้ดูนะครับ L M N P Q R S T U H V นะครับผมแล้วบางคันเราจะอาจจะเห็นที่เป็นตัว C หรือว่าตัว Z นะตัว Z ส่วนมากเราจะเห็นบนรถสปอร์ตใช่ไหมครับซึ่งตัว Z นะครับจะรองรับความเร็วได้ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมซึ่งไอ้ค่าวัดต่างๆเนี่ยก็คือ Load Index นะครับแล้วก็ Speed Rating เนี่ยก็ต้องบอกนะครับผมไม่ค่อยได้รับความสนใจหรือเขาเรียกว่าความใส่ใจในบ้านเรามากนะครับผมแต่ก็วันนี้ได้รู้กันแล้วนะครับผมก็ลองเอาไปคิดเผื่อนะครับในการเปลี่ยนยางครั้งต่อไปของคุณกันจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะและที่สำคัญนะครับลดอันตรายอุบัติเหตุที่ไม่สมควรที่จะได้รับนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าถูกใจนะก็รบกวนนะครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะเอาความรู้ดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ